แล้วแม่ล่ะอยู่ไหนอะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม
แล้วปู่ของเธอชื่ออะไร
วันนี้ครับเดี๋ยวผมนะครับก็จะมารีวิว รีวิว นั่นก็คือแว่นเลเวนที่มาจากอิตาลีครับ เป็นของแท้ด้วยนะครับ
เด็กหลงทางอ่ะ
อิตาลีแท้ๆเลย
นี่ วันนี้เธอมากับใครอ่ะ
เป็นสไตล์ของเหล็กนะครับ
มูซาเอะเหรอ
ซึ่งนี่ทีนะครับเขาจะมีเป็นถุง สีเทาๆห่อให้นะครับ แล้วก็จะมีผ้าห่อให้เราแบบนี้แต่ว่า
ขอความกรุณา
ไม่ได้นะครับฝุ่นเกาะเพียบนะครับ
อะไรนิดหน่อยได้ไหม
ซึ่งก็ซื้อมาหลายปีแล้วแหละครับ สักประมาณ
ใจเย็นๆนะ
สามปีสี่ปีได้อะ
ครับคุณปู่เดี๋ยวความดันโลหิตก็เพิ่มขึ้นหรอก คุณป้า แต่ก็ถือว่าโชคดีนะที่คนรู้จักคนนี้เข้ามาบอกพอดีนะเกือบไปแล้วนะ
โดนต้องแบนมันโตผมใช่ไหมครับ
โทษด้วยครับต้องฝากขอบคุณคนคนนั้นด้วย
ถ้าจะขอบคุณเดี๋ยวฉันจะเป็นคนฝากขอบคุณ
แต่แต่แต่ว่า
ว่าโชคดีไปนะ
อะไรนะ
มาครับเดี๋ยวผมรีวิวกันนะครับ ซึ่งนี่เลยครับ
งั้นเรื่องนี้ก็จบลงด้วยดีแล้วเนอะ
มันจะมีเป็นตัวอาซ่อนอยู่นะครับ
มุสเอะต่อไปก็อันนี้นะ
ครับ
ป้าเลือกสองคนที่จะมาดูตัววันพรุ่งนี้แล้วคุณคิคุจิกับคุณคิคาวะโอเคไหม
นี่ครับ แล้วก็มันก็จะมีเป็น
สองคนเลยเหรอคุณป้าคะแบบนี้มันเกินไปหน่อยนะคะเพราะมุสเอะไม่ค่อยได้กลับบ้านนะช่วยไม่ได้นี่นะ
เจ็ด โอ้ย
ไม่ได้ช่วยอะไร
มุซาเอะลูกไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรแล้ว
มานะครับก็จะมี
เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะพ่อนี่ก็เหลือเกินนะ
ตัวอาตัวนี้ซ่อนอยู่ครับ
ดีแล้วล่ะ
มันมีตัวอาโซนตัวนี้ซ่อนอยู่ครับแต่ว่ามันหายากครับ
เป็นน้อง
หาไม่เจอ
ศิษย์ตัวเองก็รีบเห็นด้วยทันทีเลย
ผล
ไม่ดีเลย
โอ้ยสวัสดีให้ดูนะครับ
ได้แล้วล่ะ
ฉันเองก็อยากลงทุนกับคนเหมือนกัน
นี่ครับเห็นอะไรไหมครับตรงนั้นนะครับคือตัว R โอเคนะครับ โอ้ย โอเคนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับตัวตัวเป็นเสียงอะไรแบบนี้ครับ ครับอันนี้มันของผมใช้อยู่ เท่ครับโลสาวสาวสมแน่ จนก็ซื้อมาสักประมาณราคาห้าพันกว่าบาทนะครับห้าพันสี่พัน นี่ครับเห็นไหมครับของแท้เลย
ทำไมต้องแต่งตัวแบบนี้เพื่อไปดูตัวด้วยนะ
ของแท้เลยครับ แล้วต้องขอลาไปแค่นี้ครับบ๊ายบาย